สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับในช่วงบ่ายนะครับในช่วงบ่ายในวันนี้ เราก็ได้มาศึกษา วิชาประวัติศาสตร์กันต่อนะครับ หัวข้อเรื่องสำคัญหลักใหญ่ใจความก็คือการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของ โรงเรียนและชุมชน กระบวนการวิธีการในการสืบค้นคำว่าสืบค้นก็คือต้องศึกษาถึงความเป็นมาของสถานที่นั้นๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นชุมชนของเรานะครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อนะครับว่าการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนเราจะมีวิธีการในการสืบค้นในการคิดหา อย่างไรเพื่อให้ได้คำตอบที่มีความถูกต้องและมีความชัดเจน ครับ เรามาดูนะครับ โดยเริ่มจากการศึกษาความเป็นมาของโรงเรียนเป็นเรื่องราวที่เป็นที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนและนักเรียนนะครับ เช่นยกตัวอย่างตอนนี้เราได้ทำการศึกษากันมาบ้างแล้วนะครับเราได้เรียนกันมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่วันนี้เรามาเจาะลึกเพื่อให้เข้าถึงแก่นนะครับนะไอตัวล่าสุดของโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับก็คือ ความภาคภูมิใจโรงเรียนเราก็ได้มีส่วนร่วมนะครับในการเข้าร่วมประกวดนะห้องน้ำสุขสันต์โรงเรียนเราก็ได้เป็นอันดับเหรียญทองนะครับ แล้วก็ลูกเสือแกนนำเราเป็นลูกเสือแกนนำของจังหวัดนะครับอันนี้ก็เราได้มาใหม่ๆหมาดๆร้อนๆนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ต่อมาเรามาดูทีนี้เรามาดูของชุมชนบ้างเรามาดูของชุมชนกันว่าชุมชน สำโรงเหนือของเรานะครับชุมชนสำโรงเหนือนั้นคนในตำบลสำโรงเหนือนั้นมีความสัมพันธ์กับ ด่านสำโรงมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็มีคลองสำโรง นะเป็นคลองที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อก่อนในละแวกนี้เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ป่ามีต้นสำโรงขึ้นนะครับก็คือมีต้นไม้ประเภทหนึ่งนะในสมัยโบราณที่ผ่านมาแล้วนะครับก็คือมีต้นสำโรงนะขึ้นเป็นต้นไม้หลักในขนาดนั้นแล้วก็ชาวบ้านก็ตั้งตามลักษณะท้องถิ่นตามที่เกิดนะจึงมีชื่อเรียกของพื้นที่นี้ว่าสำโรงครับ ต่อมาทีนี้เรามาทำความเข้าใจคำว่าวัฒนธรรมในชุมชนที่เป็นมาก็คือจะต้องมีเอกลักษณ์นะเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงชุมชนนั้นก็คือภาษาพูด ภาษาถิ่น ของเรานะครับ การแต่งกาย แบบไหนของคนชุมชนนั้นก็คือเราก็เป็นประเภทคนไทยภาคกลางนะครับเราก็แต่งกายนะสุภาพเรียบร้อยนะครับอาหารการกินก็คงจะเป็นอาหารที่ไม่เผ็ดจัดแล้วก็คงจะไม่เผ็ดจัดไม่ร้อนจัดจนเกินไปนะครับก็กินและลักษณะที่เป็นอาหารมาค่อนข้างมาทางคนจีนคืออาหารจืดๆอะไรประมาณนี้นะครับ มาทีนี้ เราต้องการรู้ข้อมูลข่าวสารข้อมูลต่างๆของความเป็นมาของชุมชนหรือความเป็นมาของโรงเรียนนั้นนักเรียนก็จะต้องมีกระบวนการประโยคแรกประเด็นแรกก็คือการตั้งคำถามของเรื่องที่เกี่ยวกับ เรื่องที่อยากจะรู้ อย่างชัดเจนว่านักเรียนมีวิธีการสืบค้นอย่างไรมีวิธีการสืบค้นให้ตรงประเด็นที่ต้องการมากที่สุดนักเรียนก็จะต้องตั้งคำถามเข้าไปนะครับคำถามเนี่ยถือว่าเราต้องการอยากรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด นะเราก็จะต้องตั้งคำถามเข้าไปเพื่อให้ได้คำตอบให้ได้ความชัดเจนของความเป็นมานะครับในเหตุการณ์นั้นๆในสถานที่นั้นๆไม่ว่าจะเป็นตำบลสำโรงเหนือของเราโรงเรียนวัดด่านสำโรงของเราเหล่านี้เป็นต้น ต่อมาทีนี้การสืบค้นข้อมูลการสืบค้นข้อมูลเช่น เมื่อเราไปสืบค้นแล้วเนี่ยเราทำการถ่ายภาพหรือเรา มีภาพถ่ายเก่าๆอยู่ มีภาพถ่ายนะสืบค้นจากภาพถ่ายบ้างหรือเราถ่ายใหม่ก็ได้ในการสืบค้นนะครับแล้วก็มีแผนที่นะครับจดหมายบันทึกต่างๆนะครับจดหมายเหตุต่างๆของทางราชการนะครับหรือเอกสารทางวิชาการที่เขาได้ทำการพิมพ์นะครับเราก็ไปศึกษาจากแหล่งนี้นะสถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องที่เราต้องการอยากทราบนะว่าเราต้องการอยากทราบอะไรบ้างนะ เราก็ต้องใช้วิธีการในการสืบค้นตัวที่เด่นชัดที่สุดก็คือภาพถ่ายนะครับในเรื่องของอดีตการที่ผ่านมาว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเหล่านี้เป็นต้น ต่อไปเราก็เริ่มทำการสืบค้นคุณครูก็บอกหนูหนูแล้วว่าในการสืบค้น ตัวจักรสำคัญเหตุสำคัญผลสำคัญเหตุผลสำคัญของเขาเนี่ย เราก็จะต้อง ตั้งคำถามขึ้นมานะครับตั้งคำถามทีนี้นักเรียนจะไปสืบค้นได้จากใครบ้างนะครับสืบค้นจากผู้ที่อยู่ใกล้ตัวเรานะผู้อยู่ใกล้ตัวเรายกตัวอย่างเช่นครูใหญ่นะครูใหญ่เนี่ยคือตำแหน่งทางนักการศึกษาทางตำแหน่งของผู้บริหารการศึกษาในสมัยก่อนหน้านี้เขามีตำแหน่งครูใหญ่มีอาจารย์ใหญ่ แต่ปัจจุบันนี้เราได้รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับนะยกตัวอย่างก็คือเช่นผอ.ของเราเหล่านี้เป็นต้นคือผู้บริหารโรงเรียนนั่นเองนะครับผู้บริหารโรงเรียนก็คือปัจจุบันก็คือผู้อำนวยการสถานศึกษา เราก็สามารถที่จะเข้าไปสืบค้นกับท่านได้ไปสอบถามได้ท่านก็จะให้คำตอบกับพวกหนูๆนะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเราไปสืบค้นจากท่านผู้อำนวยการแล้วนักเรียนยังไม่เป็นที่ปรารถนายังไม่เป็นที่พอใจของข้อมูลข่าวสารนักเรียนก็สามารถจะสอบถามคนอื่นได้ต่อนะครับในโรงเรียนยกตัวอย่างเช่น นะครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านก็มีสิทธิ์ในการที่จะตอบให้ข้อมูลข่าวสารกับนักเรียนได้นะครับหรือผู้เฒ่าคำว่าผู้เฒ่าก็คือผู้อาจจะเป็นปู่ย่าตาทวดของเรานะครับที่ได้อยู่ร่วมกับเราในขณะนั้นเราก็สามารถที่จะสืบถามท่านได้เพราะว่าท่านนั้นมีประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างจะเยอะพอค่อนข้างจะเยอะนี่ท่านก็จะมีความรู้รอบกว้างนะครับนักเรียน ผู้ใหญ่เนี่ยหรือว่าผู้เฒ่าเนี่ยเขาก็จะสามารถให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆกับเราได้ ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมีอะไรบ้างความเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างหรือคนในชุมชนคนในชุมชนมีใครบ้างลูกยกตัวอย่างเช่น นายก อบจ.นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เราก็สามารถจะสืบค้นได้เช่นเดียวกันหรือกำนันนะครับคือผู้ปกครองตำบลผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ใกล้ๆเราที่สุดนะครับคือผู้ใหญ่บ้านของเราในหมู่ของเรานะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะหรือพระภิกษุถ้าเราต้องการศึกษาข้อมูลกับเรื่องหนึ่งเรื่องใดเกี่ยวกับวัดวาอารามเราก็ไปศึกษาจากพระภิกษุสงฆ์ในวัดได้นะครับเราไปสืบถามได้ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรตำแหน่งอะไรบ้างปลัดอะไรนี้ปลัดอำเภอหรือนายอำเภอหรือผู้ว่านะครับเอาครูเรียงลำดับให้ใหม่ตั้งแต่ผู้ว่าเราก็สามารถไปสืบค้นได้นะครับขออำนวยความสะดวกให้กับเรา ผู้ว่า นายอำเภอนะครับนะกำนัน ผู้ใหญ่บ้านนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหมดนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปสืบค้นได้นะครับสืบค้นโดยการตั้งคำถามนะครับอย่าลืมว่าเราต้องใช้คำถามเราต้องป้อนคำถามให้ท่านแล้ว ให้เจ้าหน้าที่นั้นๆฝ่ายนั้นๆเขาก็จะตอบคำถามให้เรานะครับเราก็ทำการบันทึกข้อมูลข่าวสารเข้าไปนะครับเพื่อที่จะรวบรวมแล้วก็นำมา present นำมาเสนอเป็นรายงานต่อไปนะครับ ต่อไป เรามาดูแหล่งข้อมูลนะครับแหล่งข้อมูลที่เราจะสืบค้นมีที่ไหนบ้างให้อยู่ใกล้ๆตัวเรามากที่สุดเลยลูก เห็นไหม ถ้าเป็นโรงเรียนก็คือแหล่งที่ให้ความรู้เป็นที่ที่ส่งเสริมนะให้เกิด สติปัญญาที่เฉียบแหลมนั้นก็คือห้องสมุดโรงเรียนนะครับจะมีครบถ้วนกระบวนความในทุกเรื่องนะครับนักเรียนก็ไปศึกษาไปค้นคว้าถ้านักเรียนไม่เข้าใจในการศึกษาค้นคว้านักเรียนก็ถามบรรณารักษ์นะครับบรรณารักษ์ก็คือผู้ให้คำแนะนำนะครับใน โรงเรียนของเรานะครับเหล่านี้เป็นต้นหรือห้องสมุดชุมชนนะครับห้องสมุดชุมชนก็ได้นะครับ หรือพิพิธภัณฑ์คำว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับก็คือเป็นสิ่งที่รวบรวมเรื่องราวในอดีตนะครับเก็บมารวบรวมไว้แล้วเราก็เขาก็ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งสามารถให้ข้อมูลกับเรานะครับ ได้เราจะศึกษาถึงเรื่องอะไรนะการ สมมติว่าการ ก่อตั้งโรงเรียนสมมุติว่าก่อตั้งโรงเรียนมีโรงเรียนไหนบ้างในจังหวัดสมุทรปราการเราเหล่านี้เป็นต้นนะครับเราก็สามารถที่จะไปศึกษาหรือ มีการค้นพบวัตถุโบราณต่างๆเราต้องการศึกษานะครับเราก็ไปที่พิพิธภัณฑ์ได้ หรือง่ายที่สุดในขนาดนี้นะครับนักเรียนทุกคนมีมือถืออยู่ใช่ไหมฮะ ทีนี้สิ่งที่เราจะเข้าไปศึกษาค้นคว้ามีทุกอย่างมีทุกสิ่งนะครับนั่นก็คือระบบอินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตนักเรียนก็สามารถ นักเรียนต้องการศึกษาในข้อมูลเรื่องอะไรนักเรียนก็พิมพ์หัวข้อเข้าไปนะครับในอินเทอร์เน็ต ข้อมูลนั้นเราก็ไปค้นคว้าได้นะอย่างชัดเจนและมีความถูกต้องนะครับเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นอันนี้คือครู หรือห้องสมุดเคลื่อนที่ของเรานะครับก็คือ อินเทอร์เน็ตนะครับเราก็สามารถที่จะค้นคว้าแหล่งข้อมูลข่าวสารต่างๆได้อย่างท่วนทีได้อย่างว่องไวได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ ต่อมาทีนี้เรามาดูคำว่าพิพิธภัณฑ์นั้นก็คือเป็นสถานที่รวบรวม ความสำคัญของวัฒนธรรมในด้านต่างๆนะครับนะหรือด้านวิทยาศาสตร์นะเพื่อมาทำการศึกษาถึงความเป็นมาของอดีตการว่าณสถานที่แห่งนี้เกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะหรือค้นพบอะไรขึ้นมาบ้างแล้วก็สร้างความเพลิดเพลินในการ ศึกษาค้นคว้านะครับให้ความเพลิดเพลินเจริญใจนี้ก็คือในเรื่องของคำว่าพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ก็คือเป็นที่รวบรวมเรื่องราวต่างๆหรือวัฒนธรรมความเป็นมาของชุมชนหรือการพัฒนาการของชุมชนเราว่ามีการพัฒนาการมาเป็นอย่างไรบ้างมาจนถึงปัจจุบันนี้เราก็สามารถจะไปศึกษาได้ในพิพิธภัณฑ์ของจังหวัดต่างๆนะครับ ของเราก็มีพิพิธภัณฑ์ประจำจังหวัดของเราก็มีอยู่นะครับ อ้าวต่อมาทีนี้เรื่องราวที่เราจะศึกษาและค้นหาได้นะครับ จากข้อมูลต่างๆโดยเรียบเรียงทีนี้การค้นคว้านั้นเราต้องเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์เกิดก่อนอะไรเกิดก่อนบ้างอะไรเกิดขึ้นมาหลังบ้างนะเกิดก่อนสมมุติว่าครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าพศใช่ไหมพศเช่นพศ2500นะ500 510อะไรแบบนี้นะครับ2510แล้วก็ต่อมาเป็นพศ2515อะไรแบบนี้ครับเขาเรียกว่าลำดับเหตุการณ์ก่อนอะไรที่เกิดขึ้นก่อนก็คือจำพศที่เกิดก่อนนะครับมันก็จะเกิดความเป็นมาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็พอลำดับพศถัดมามันก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นไปตามลำดับนะครับแล้วเราก็มาจัดเขียนเป็นเส้นเวลาเพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์สำคัญเพื่อให้เกิดความชัดเจนก็คือหมายความว่ามาเรียงลำดับเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อน นะครับเกิดขึ้นก่อนก็คือพศน้อยใช่ไหมฮะลูกถ้าสมมติเราไปค้นคว้าเกี่ยวกับพศน้อยๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้นก่อนเช่นพศ2510ย่อมเกิดก่อนพศ2512แน่นะฮะหรือพศ 2515 ก็ย่อมเกิดหลังสุดนะครับเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ครูยกตัวอย่างนะเราเวลาจัดเรียงบนเส้นเวลานั้นเราก็ต้องจัดเรียงพศว่าพศใดเกิดก่อนพศใดเกิดขึ้นทีหลังนะฮะเพื่อให้เกิดความเข้าใจในการ ศึกษาและทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเป็นลำดับครับ ต่อมา อ้าว เสนอเรื่องราวทีนี้การเสนอเพราะเราได้ทำการศึกษาแล้วไปตั้งคำถามสอบถามแล้วตั้งคำถามไม่ว่าจะเป็นที่คุณครูกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ก็มือนักเรียนได้ไป สอบถามจากใครบ้างนะ สอบถามจากผู้อำนวยการโรงเรียนหรือครูใหญ่ในสมัยก่อนมีใช้ตำแหน่งชื่อว่าครูใหญ่อาจารย์ใหญ่ผอ.หรือครูในโรงเรียนหรือผู้เฒ่าผู้แก่หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายต่างๆนะครับซึ่งเราสามารถที่จะสอบถามศึกษาค้นคว้าได้เมื่อได้ข้อมูลแล้วเราก็มาทำการบันทึกนะคือการเขียนรายงานนะครับเขียนรายงานลำดับขั้นลำดับเหตุการณ์นะครับเราก็เขียนรายงานมาเป็นลำดับขั้นนะครับแล้วก็ต่อมาจากรายงานที่เราไปศึกษาค้นคว้าจากการสอบถามจากการใช้คำถามในการสอบถามแล้วก็เอาเรื่องที่ได้มาเล่าเรื่องนะครับเล่าเรื่องเช่นมา present ให้เพื่อนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารในการจากการไปศึกษามาจากนั้นการจัดนิทรรศการนั้นก็คือเอาผลงานของเราทั้งหมดที่เราทำการไปศึกษาค้นคว้ามาอาจจะเป็นภาพถ่ายนะครับอาจจะเป็นเรื่องราวต่างๆเป็นลำดับเหตุการณ์นะฮะหรือเราจะค้นคว้ามาจากอินเทอร์เน็ตเราก็ปริ้นมาลำดับเหตุการณ์ของสมมุติว่าลำดับเหตุการณ์ของชุมชนของเรามีอะไรเกิดขึ้นก่อนบ้างนะมีอะไรที่เกิดขึ้นมาเป็นลำดับลำดับนะครับมาจนถึงณปัจจุบันนี้เหล่านี้เป็นต้นแล้วก็ สิ่งที่สร้างความชัดเจนให้กับเรานั้นก็คือภาพถ่ายประกอบเหตุการณ์นะครับเราก็สามารถจะถ่ายภาพได้นะครับเมื่อเราไปศึกษาเนี่ย นักเรียนก็ใช้โทรศัพท์นะครับสามารถศึกษาเหตุการณ์หรือถ่ายจากในหนังสือเหล่านี้เป็นต้นพอได้เหตุการณ์มาแล้วคุณครูบอกว่าทุกคนต้องมาเขียน นะเขียนเรื่องราวบนเส้นเวลานะเขียนเรื่องราวบนเส้นเวลาก็คือลำดับเหตุการณ์นั่นเองนะครับเรื่องราวของเส้นเวลาเนี่ยก็คือการลำดับเหตุการณ์อะไรเกิดก่อนเขียนก่อนอะไรเกิดขึ้นทีหลังก็มาตามลำดับนะครับอะไรหลังสุดก็ไว้ล่างข้างล่างเพื่อนเลยเหล่านี้เป็นต้น ต่อมาครูก็ยกตัวอย่างให้อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับคือ ในชุมชนของเราเนี่ยครับที่เรา ทำพิธีกันทุกๆปีนะครับเป็นประเพณีในท้องถิ่นของเราชัดๆเลยนะครับคือประเพณีเจ้าพ่อทัพนะ เจ้าพ่อทัพเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นประเพณีเราต้องศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นของความเจริญก้าวหน้าในท้องถิ่นของเรา ทีนี้ประเพณีการแห่เจ้าพ่อทัพ เรามาศึกษานี่คืออยู่ใกล้ตัวนักเรียนที่สุดเมื่อนักเรียนอยู่วัดด่านสำโรงก็จะมีการแห่เจ้าพ่อทัพประจำปีทุกๆปีนะครับ เจ้าพ่อทัพตั้งอยู่ตรงไหนลูกตั้งอยู่ริมคลองสำโรงนะครับตำบลสำโรงกลาง งานประจำปีจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับก่อนวันตรุษจีนตรงนี้นักเรียนขีดเส้นใต้ได้เลยนะครับก่อนถึงวันตรุษจีน นะประมาณ1อาทิตย์นะครับในทุกๆปี ก็จะได้อัญเชิญองค์เจ้าพ่อทัพองค์จริงเนี่ยออกมาประดิษฐ์ณศาลาแห่งใหม่ก็คือเอานำออกมาเนี่ยให้คนได้เคารพบูชานะครับเพื่อให้ประชาชนได้สักการะ นะเหล่านี้เป็นต้นนะที่มาของเจ้าพ่อทัพนะครับที่เราเคารพสักการะเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าพ่อทัพนั้นก็เพื่อให้เป็นมงคลนะเพราะว่าเจ้าพ่อทัพนั้นเป็นการปกป้องคุ้มภัยให้ประชาชนอยู่รอดปลอดภัยจากภัยพิบัตินะทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อให้เรานั้นประชาชนอยู่ดีมีความสุขนั่นเองนะครับคนที่เคารพบูชาคนที่นับถือก็จะมีเหตุเพศภัยต่างๆนั้นนะ องค์เจ้าพ่อก็จะคุ้มครองป้องภัยให้กับพวกเราลูก นะครับนักเรียนครับตอนนี้เรามาถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเสริมสร้างความแข็งแกร่งของนักเรียนจากการเรียนรู้ให้เราได้เกิดความเข้าใจและเกิดความซาบซึ้งต่อเนื้อหาวิชามากยิ่งขึ้นเป็นลำดับนะครับเมื่อครูให้คำถามมา4ข้อในนักเรียนก็นำคำถามเนี่ยนักเรียนเขียนคำถามลอกโจทย์นะครับนักเรียนลอกโจทย์เขียนโจทย์ลงในสมุดปกเหลืองของเราคือสมุดเล่มบางนะครับสมุดปกสีเหลืองสมุดปกอ่อนนะนักเรียนก็เขียนโจทย์ ในแต่ละข้อพอเขียนโจทย์เสร็จนักเรียนก็ตอบนะครับเช่นคำถามข้อที่1คำถามใดบ้างที่นักเรียนจะใช้เพื่อการศึกษาเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนนะครับนักเรียนเขียนโจทย์เสร็จในข้อที่1นักเรียนก็สามารถที่จะตั้งคำถามได้ว่าโรงเรียนของเราใช่ไหม นักเรียนฟังนะโรงเรียนของเราได้เริ่มก่อตั้งเมื่อไหร่ ปัจจุบันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนี่คือวิธีการในการตั้งคำถามขึ้นมาสอบถามข้อมูลข่าวสารนะครับข้อที่1นะเมื่อเรียนลอกโจทย์เสร็จนักเรียนก็สามารถจะตอบได้แล้วว่า โรงเรียนของเรา มีการก่อตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่มีการก่อตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่มีอะไรมีการเปลี่ยนแปลงบ้างมีการพัฒนาการไปบ้างเหล่านี้เป็นต้นนี่คือคำตอบใช่ไหมฮะ ต่อไปคำถามที่2คำถามใดบ้างที่นักเรียน จะใช้เพื่อการศึกษาเหตุการณ์สำคัญของชุมชนเหตุการณ์ของสำคัญของชุมชนก็คือ นักเรียนก็จะตั้งคำถามนักเรียนก็ตั้งคำถามเช่นกันนะครับตั้งคำถามว่าอะไรดีนะ ในท้องถิ่นของเรามีประเพณีใดบ้าง นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เหล่านี้เป็นต้นประเพณีอันนี้ครูให้ข้อเกร็ดสาระความรู้ก็คือประเพณีการแห่เจ้าพ่อทัพใช่ไหมลูกประเพณีการแห่เจ้าพ่อทัพ ประเพณีอะไรประเพณีการแต่งงานประเพณี ขึ้นบ้านใหม่ประเพณีโกนจุกเหล่านี้เป็นต้นนะครับหรือประเพณี วันสำคัญทางศาสนาต่างๆไม่ว่าจะวันมาฆวิสาขะอาสาฬหะ วันเข้าพรรษาเหล่านี้เป็นต้นนะครับนักเรียนก็ตั้งคำถามว่าในท้องถิ่นของเราในท้องถิ่นหรือในชุมชนของเราเนี่ยมีประเพณีใดบ้างที่มีความสำคัญและมีการพัฒนาการไปอย่างไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับต่อมาในข้อที่ 3แหล่งข้อมูลใดบ้างที่นักเรียนจะสามารถรวบรวมข้อมูลต่างๆได้สถานที่ที่เราศึกษานะครับก็คือสถานที่ใดบ้าง เราก็สามารถเมื่อนักเรียนเขียนโจทย์เสร็จเราก็สามารถตอบได้ว่าสถานที่เราสามารถรวบรวมได้ก็คือ 1. ห้องสมุดใช่ไหมครับห้องสมุดโรงเรียน ห้องสมุดชุมชน พิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์ก็เราไปศึกษาได้เหล่านี้เป็นต้นหรือจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมลูกจากอินเทอร์เน็ตก็ได้จากอินเทอร์เน็ตนะเราตอบได้หลายตัวนะครับตรงนี้คือห้องสมุดอย่างน้อยๆเราต้องจอยว่าห้องสมุดโรงเรียนหนึ่งแหละนะสถานที่ใดบ้างที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลก็หนึ่งก็คืออะไรเนี่ย หนึ่งก็คือห้องสมุดโรงเรียนสองห้องสมุดชุมชนสามพิพิธภัณฑ์นะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับเราหรือใช้คำว่าและอินเทอร์เน็ตนะครับในการรวบรวมข้อมูลเราก็สามารถค้นคว้าได้เหล่านี้เป็นต้นนะครับข้อที่4นักเรียนคิดว่าการนำเสนอผลงานการศึกษาด้วยวิธีใดจะทำให้เรื่องราวที่สืบค้นนั้นเป็นที่น่าสนอกสนใจนะครับจากที่เราไปศึกษากันมานะครับทุกๆกิจกรรมเนี่ยนักเรียนไปสืบค้นมาจากโรงเรียนบ้างศึกษาจากชุมชนบ้าง สถานที่ จากสถานที่ต่างๆนะครับห้องสมุดชุมชนห้องสมุดโรงเรียนห้องพิพิธภัณฑ์ของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเหล่านี้เป็นต้นนะครับ เราก็ รวบรวมเรื่องราวพอรวบรวมเรื่องราวแล้วนะครับอาจจะเป็นภาพถ่ายนะครับนักเรียนอาจจะมีภาพถ่ายมาเพราะเราทุกคนไปค้นคว้าเรามีโทรศัพท์ใช่ไหมลูกเราก็มีภาพถ่ายมาเราก็มานำภาพถ่ายของเรามา present ให้เพื่อนๆได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะในเรื่องเล่านะเล่าเรื่องจากภาพนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเหล่านี้เป็นต้นเราก็สามารถจะเกิดความเข้าใจในการสืบค้นข้อมูลข่าวสาร ของประวัติความเป็นมาของโรงเรียนและชุมชนของเราได้อย่างถ่องแท้นะครับสำหรับวันนี้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับส่วนท้ายนี้คุณครูก็ขอ ด้วยความห่วงใยด้วยความรักจากคุณครูแล้วนะครับขอให้ลูกๆของครูนั้นมีความตั้งใจ มุ่งมั่นในการศึกษาจากบทเรียนด้วยคลิปในบทเรียนนั้นๆในสาระนั้นๆนะครับอย่างเต็มความสามารถเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจ คือเกิดองค์ความรู้ที่เข้มแข็งนะครับและก็อย่าลืม ต้องหยุดเชื้อเพื่อชาติขอให้ลูกๆของครูนั้นอยู่บ้าน นะครับอย่าออกมาข้างนอกโดยเด็ดขาดนะครับในขณะนี้ซึ่งณวันเวลานี้ที่ครูกำลัง สอนออนไลน์อยู่นั้นนะครับ ผู้ป่วยด้วยโรคโควิดในวันนี้นะครับณวันที่วันนี้วันที่17วันที่17วันอาทิตย์17นะครับ นะ17ในสัปดาห์นี้นะครับนะก็มีผู้ป่วยถึง 10,000 กว่าชีวิตนะครับผู้ป่วยมีจำนวนมากทีเดียวนะครับซึ่งเป็นอันตรายมากๆก็ขอให้ลูกๆของครูนะ อยู่กับบ้าน ตั้งใจศึกษาจากคลิปที่คุณครูแต่ละท่านได้ส่งมาให้หนูได้ทำการศึกษานะครับ เพื่อให้หนูของครูนั้นเป็นเด็กที่ มีสติปัญญาที่ล้ำเลิศในทุกๆด้านนะครับ ต้องตั้งใจและก็มุ่งมั่น อย่าเป็นคนขี้เกียจถ้าขี้เกียจจะเอาตัวไม่รอดนะครับ จะนำพาชีวิตไม่รุ่งเรืองนะครับ ก็ขอเรียนของทุกคนนั้นมีความโชคดีครับ จากการเรียนรู้จากคุณครูกฤตภาสสำหรับในบ่ายวันนี้ครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ